ครับคุณผู้ชมและผู้ฟังครับ อีกหนึ่งโครงการที่ผ่านการพัฒนา จาก ทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า จังหวัดชัยภูมิ โดยมีทางท่านพันเอกรณกรสายสินเป็นผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า ในด้านเส้นทางคมนาคมครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ ที่จะมีถนนเส้นนี้นะครับการเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบาก และหลังจากที่ เส้นทางเส้นนี้เริ่มดำเนินการ เดี๋ยวเราจะไปถามถึงความรู้สึกของตัวแทนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ได้พบกับทางท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระโพนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับสวัสดีครับคุณเสมอคงโนนกอกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ก่อนที่จะมีโครงการเส้นทางตรงนี้ครับเส้นทางเดิมเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้แต่เดิมนั้น เส้นทางเดินทาง ลูกรังครับ
ครับการสัญจรเป็นไงครับ
การสัญจรไปมา
ครับ
ในเมื่อหน้าฝน
ครับ
ตก ก็ลำบากหน่อยครับ
ครับทางจะเละเลย
ทางทางเป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับ
น้ำเป็นขี้โคลนอย่างเงี้ย
ครับแล้วหน้าแล้ง
หน้าแล้งก็มีหลุมทางของ ทำเป็นทำถนน
ครับ
นั้น
ครับหลังจากที่มีถนนเส้นนี้นะครับซึ่งทางนพคห้าสิบห้าได้มาดำเนินการครับ มีระยะทางประมาณกี่กิโลเมตรครับ
ระยะทางก็ประมาณห้ากิโลเมตรกว่าๆนะครับ
ครับครับแล้วเส้นทางเส้นนี้ มี ผู้ที่ใช้ประโยชน์ในเส้นทางเส้นนี้นะครับประมาณกี่หมู่บ้านครับ
ประมาณทั้งตำบลแหละครับสิบสองหมู่บ้านเลยครับ
ทั้งตำบลนะครับ ครับเป็นเส้นทางที่ผ่านระหว่างหมู่อะไรถึงหมู่อะไร
ระหว่างหมู่สิบ หมู่ห้าหมู่สิบครับ
ครับผม
เส้นเส้นหลักๆนะครับแต่แต่ทำประเด็นร่วมกันตั้งตำบลครับ
ครับ ครับผม หลังจากที่ถนนเส้นนี้ดำเนินการแล้วเสร็จครับคาดว่าจะได้รับความสะดวกเป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นไหม
โอ้ดีขึ้นครับ ถ้า หน่วยนพคของเรา ห้าห้าของเรามาทำให้ ผมว่า ดีมากเลยครับ ดีมากจริงๆ
ครับ
เดินไปมาก็สะดวกขึ้น ในเมื่อ ราษฎรไปทำไร่ทำนา ในเมื่อราษฎรเอาพืชผลเข้ายุ้งฉางในเวลาฤดูการเก็บเกี่ยวครับผม
ครับสุดท้ายมีอะไรจะฝากถึงทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสิบห้ ไหมครับที่มาดำเนินการโครงการตรงนี้ให้ครับ
ครับ ครับขอบคุณอย่างมากเลยครับ มากเลยที่ทางนพคห้าห้าของเราเข้ามาเล็งเห็นความลำบากยากเข็ญของราษฎรภายในตำบลหมู่สิบ หมู่ หมู่หมู่บ้าน ตำบลสำทองตั้งสิบสองหมู่บ้าน
ครับ
เล็งเห็นความสำคัญความเดือดร้อนของประชาชน ก็ผมขอขอบคุณ อย่างมากๆเลยพร้อมตั้งหน่วย เข้ามา พัฒนา เป็นตัวแทนของ หัวหน้าหน่วยนะครับ
ครับ
ตั้งขอขอขอบคุณอย่างมาก ทางผู้ นำรถนำอะไรเข้ามาทำงาน
ครับนี่คือความรู้สึกนะครับของตัวแทนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าห้า ตั้งอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิได้ดำเนินการครับ ฟังครับ เรื่องของน้ำกินน้ำใช้ เป็นความจำเป็นในชีวิตของพี่น้องประชาชน อีกด้านหนึ่งครับที่มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง และที่เห็นด้านหลังของผมนี้นะครับเป็นคลองส่งน้ำ ที่ใช้ในการเกษตรครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านยางระยะทาง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ก่อนที่จะมีโครงการขุดลอกคลองของ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าห้า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถามถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ ซึ่งเป็นตัวแทนในการจะมาเล่าถึง เหตุการณ์ก่อนที่จะมีคลองส่งน้ำตรงนี้ครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ครับนี่คือคุณพี่กรวย นราพลนะครับ ซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนอยู่ที่หมู่เก้าบ้านยาง ตำบลบ้านยางอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ
อืม
หมู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมีการ ขุดลอกคลองตรงนี้ครับคลองเดิมเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนมันตื้นเขินครับตื้นเขินแล้วก็น้ำไม่สะดวก
ครับ
มีป่ารกรุงรังเต็มไปหมด พอนพคห้าห้ามาทำการขุดลอกให้
ครับ
ก็น้ำก็วิ่งสะดวกแล้วก็ น้ำก็วิ่งสะดวกแล้วก็ใช้ เกษตรกรก็ได้ใช้น้ำเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็ตอนปิดเขื่อนปิดเขื่อนน้ำก็ขังอยู่ในคลองนี่เยอะ เยอะกว่า แต่ก่อนยังไม่ขุดครับผม
ครับ เมื่อทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับซึ่งมีทาง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าห้า นะครับ มีทางท่านพันเอกรณกรสายสินเป็นผู้บังคับหน่วยครับ ได้มาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้หรือว่ามาขุดลอก คลองส่งระบายน้ำตรงนี้แล้วนะครับ มีผู้ได้รับผลประโยชน์ในพื้นที่ที่ทำการเกษตรด้านหลังนี้ประมาณกี่ไร่ครับ
ก็ประมาณ พันไร่ขึ้นครับผม
ครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่รับผลประโยชน์ได้เยอะพอสมควรนะครับ
ทาง ครับผม
ทำให้การเกษตรเป็นไงครับ
ตอนนี้ก็มีน้ำใช้ก็สะดวกขึ้นเยอะครับผมทาง ประชาชนเกษตรกรก็ฝากขอบคุณให้ทางนพคห้าด้วยครับที่มาทำการขุดลอกคลองน้ำส่งน้ำให้ประชาชนเกษตรกรครับผม
ครับ ขอบคุณครับ นี่คือความรู้สึกของตัวแทนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ที่ได้รับการพัฒนาจากกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าห้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ